สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาทำพิธีขอหวยรัฐบาลลาวกับเลขธูปแล้วก็เลขขันน้ำมนต์ปู่เนาะ วันนี้เรามาทำพิธีขอหวยขอพรจากปู่เด้อ ขอปู่ขอให้โชคให้ลาภวันนี้เนาะ ขอให้แตกนำโชควันนี้ขอให้แตกสามตัวปังๆเลยเลขลาวพัฒนาเนาะ ครับผมวันนี้มีทั้งหวยขันน้ำมนต์ปู่แล้วก็เลขธูปปู่เด้อ วันนี้ทำสองอย่างเนาะ ทำพิธีสองอย่างเลย จุดธูปแล้วก็จุดเทียนขันน้ำมนต์ด้วย ดูเอานะครับ เป็นตัวไหนครับผม เป็นตัวไหนดูเอาเด้อ ตามนั้นเลยเนาะ ตามนั้นเลย มาแล้วเนาะ สองตัว 04 อะไรเนี่ย เดี๋ยวรออีกตัวหนึ่งนะครับ กำลังจะหมด แต่ในขันน้ำมนต์เห็นแล้วเนาะ ชัดมากเลย เลขอะไรไม่รู้นะ ดูเอานะครับ ใครเห็นตัวอะไรก็ดูเอาเลยนะครับผม นี่คือเลขธูปปู่เนาะ แล้วก็เลขขันน้ำมนต์ปู่ วันนี้ปู่จะให้หวยลาวพัฒนาของเราชัดๆเลยเนาะ จะออกเป็นเลขอะไรก็ตามนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวมาส่องให้ดูอีกชัดๆเลย วันนี้มาแล้วสองตัว สองตัวมาแล้ว วันนี้ปู่ก็แตกสามตัวตรงๆเลยเนาะ เลขธูป 04 อะไรเนาะ ขอให้ออกชัดๆนะปู่เด้อ วันนี้ขอสามตัวตรงๆเลย วันนี้ขอสามตัวตรงๆเลย เลขธูปปู่ขอสามตัวตรงๆเลยนะครับ ขันน้ำมนต์ชัดมากเลย เหมือนเลข 3 เนาะ 3 อะไรนะ 3 เหมือนเลข 3 กับ เหมือนเลข 3 เหมือนเลข 3 เลย ในนี้ก็มี 04 แล้ว รออีกตัวหนึ่งนะครับ รออีกตัวหนึ่ง ตัวสุดท้ายจะเป็นเลขอะไร รอปู่นะครับ รอเลขธูปจากปู่เด้อทุกคน รอสักครู่นะครับ เลขธูปปู่ รอตัวหนึ่ง ชัดมากเลยเนาะ ในขันน้ำมนต์เห็นเลขอะไร เห็นเป็นเลขอะไรเนาะ ดูเอานะครับ ทุกคน ดูเอาเลย ขันน้ำมนต์วันนี้ เป็นเลขอะไรดูเอานะครับ 3 31 หรือ 3 อะไรเนาะ ดูเอาเลย ชัดมากเลยเนาะ อันนี้ 043 หรือเปล่า 0 4 อุ้ย 3 ตรงกันกับขันน้ำมนต์เลย 3 อันนี้ก็ 3 ตัวสุดท้ายเป็นเลข 3 เนาะ ตัวสุดท้ายเป็นเลขอะไร เป็นเลข 3 ครับผม 043 นะครับ เลขธูปปู่ 043 เด้อทุกคน เลขขันน้ำมนต์ก็เป็น 3 จะเป็น 3 อะไร รอดูสักครู่นะครับ โอ้ กำลังจะให้หมดแล้วเนาะ รอดูสักครู่นะครับ เลขธูปปู่รอ อุ้ย ทำอะไร ทำอะไรนะ ตกน้ำปุ๊บปุ๊บ 043 นะครับ 043 นะครับ อันนั้นคือเลขธูปปู่เด้อ เลขธูปปู่ให้อะไรก็ดูเอานะครับ 35 นะครับ 35 351 นะครับ เลขขันน้ำมนต์ 351 เลขธูปปู่ 043 เด้อ เลขธูป 043 เลขขันน้ำมนต์ 351 เนาะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ลาวพัฒนาเนาะ ขอให้ทุกคนรวยๆ ปังๆ เด้อทุกคน ขอให้ทุกคนรวยๆ ปังๆ ถูกหวยลาวพัฒนาวันนี้นะครับ ถูกหวยรวยๆ ด้วย ถูกหวยนะครับ